สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการ Asia Connect ต้องแปลงสภาพเป็น Asia Connect กับยุโรปนะครับข่าวเพื่อนบ้านก็กลายเป็นข่าวเพื่อนร่วมโลกนะครับ เพราะว่ามีสิ่งสวยงามอยากให้ท่านผู้ชม ได้มีโอกาสร่วมสัมผัสประสบการณ์ที่เรียกว่าวิเศษมากสำหรับการมาเที่ยวที่เมืองกรีทฮอลนะครับอยู่ทางเหนือของเนเธอร์แลนด์นะครับชื่ออ่านอ่านยากคนไทยอาจจะเขียนเป็นกีทอนหรือกีทอนนะฮะแต่ว่าภาษาถิ่นเขาเรียกว่ากรีทอน <laughs> อ่านยากนะครับ ความพิเศษของเมืองนี้ก็คือว่า เป็นเมืองที่ห้ามรถนำเข้ามาเป็นอันขาดนะครับ ต้องใช้วิธีการเดินตลอดริมคลองนี่นะครับ ความยาวก็ประมาณ สี่ ไมล์ ตัวเลขกลมๆก็คือประมาณสัก แปด กิโลเมตรนะครับ เป็นคลองที่ไม่ลึกมาก เป็นคลองขุดนะครับ แต่ว่าความยาวนานความเก่าแก่ของคลองนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเวนิสของเนเธอร์แลนด์เลยนะครับ สร้างมาตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เป็นเสร็จก็ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ปีที่แล้วครับ ดั้งเดิมมันก็คือเป็นที่มีพระในศาสนาคริสต์เนี่ยนะครับใช้คลองเหล่านี้เป็นที่ลำเลียงไม้สำหรับวัตถุดิบในการก่อไฟนะครับ น่าสนใจก็คือว่าเมืองนี้ประชากรมีแค่ สองพันหกร้อย คนเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีสะพานที่เราเห็นลักษณะนี้นะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก สะพานด้วยกันนะครับ เป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านของชาวที่อาศัยอยู่ในเมืองกรีทฮอร์นแห่งนี้ ความพิเศษโดดเด่นอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของหลังคาบ้านแต่ละบ้านนะครับ จะเห็นว่าเป็นหลังคาซึ่งทำด้วย หญ้าชนิดหนึ่งนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า thatch roof นะครับ ไปอ่านในดิกไทยก็อ่านว่า ใบจากแต่ความจริงไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ใบจากไปบ้านเรานะครับ เป็นหลังคาที่ทำด้วยไม้ลักษณะพิเศษมากนะครับ ชื่อของเมืองนี้เริ่มเป็นที่โด่งดังเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ครับ เมื่อมีการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องแฟนแฟร์โดยผู้กำกับชาวเนเธอร์แลนด์ครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏว่าหมู่บ้านแห่งนี้กลายเป็นที่สนใจ เป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญของเนเธอร์แลนด์ทางภาคเหนือนะครับ ได้รับฉายาว่าเป็นเวนิสแห่งเนเธอร์แลนด์ ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึงก็คือว่าความเงียบสงบของบ้านหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยนะครับ แม้แต่เรือเนี่ยนะฮะ ใช้คำว่าเรือ whisper boat คือเรือกระซิบ เสียงเบามากนะครับ เขาบอกว่าเสียงนกเสียงกาเสียงเป็ดที่อยู่ตามลำคลองเนี่ยดังมากกว่าเสียงเรือด้วยซ้ำไป ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวจากเอเชียมาเยอะมากนะครับ โดยนักท่องเที่ยวจากจีนผมเห็นมาเยอะมากทีเดียวนะครับ นี่เป็นความสำคัญของเมืองซึ่งต้องถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญของเนเธอร์แลนด์นะครับ สะพานที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็ยังคงอนุรักษ์ของเก่าไว้นะครับ มุมบ้านทุกมุมเนี่ยนะครับ เขาบอกว่ามีการจัดวางที่สวยงามมากนะครับ เฉพาะที่เรามาในขณะนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิแต่ถ้าเป็นฤดูหนาวที่หิมะตก บรรดาลำธารเหล่านี้ก็จะกลายเป็นหิมะกลายเป็นลานสกี เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ ปกติแล้วเนเธอร์แลนด์นั้นหิมะไม่ค่อยตกมากนัก เนื่องจากภูมิประเทศของเนเธอร์แลนด์นั้นเป็นพื้นที่ต่ำนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวสีสันของเมืองกรีทฮอลที่อยากให้ท่านผู้ชม ถ้ามีโอกาสต้องมาที่เนเธอร์แลนด์ มาดูมาศึกษาว่าเขาบริหารจัดการการท่องเที่ยวอย่างไร การใช้วัตถุดิบ การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่นี่นะครับ การเน้นความเป็นเอกลักษณ์เป็นเมืองที่เงียบสงบมากๆนะครับ เราอาจจะเทียบได้กับตลาดน้ำแถวบ้านเราแต่ว่าเราก็มีเอกลักษณ์ของเราอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าที่เนเธอร์แลนด์ที่กรีทฮอลเขาก็มีจุดขายสำคัญ นี่คือเวนิสแห่งเนเธอร์แลนด์ครับ